สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวแม่หงอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แม่หงจะมาชวนท่านผู้ชมทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวไว้ดื่ม เพื่อปรับสมดุลในร่างกาย เพื่อต้านไวรัสโควิดกันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชม แม่หงก็ฝากกดติดตามช่องครัวแม่หงไว้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็มาดูส่วนผสมของน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ว่ามีอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะนี่ หัวกระชายนะคะ แม่หงล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะ ประมาณ ห้าร้อยกรัมค่ะ พยายามหาเลือกที่มันหัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาส่วนตรงรากตรงนี้เนาะ แล้วเราก็นำล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำมะนาวคั้นสดนะคะ คั้นใหม่ๆเลยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง อันนี้น้ำผึ้งแท้เลยนะคะ น้ำผึ้งแท้ๆจากรังเลยนะคะนี่แม่หงน้ำต้มสุกนะคะ ที่ยังมีความอุ่นๆอยู่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือประมาณขวดใหญ่หนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะปั่นแม่หงก็จะนำกระชายมาหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ เพื่อง่ายเวลาที่เราปั่นนะคะ อันนี้เขาเรียกกระชายเหลืองนะคะ หรือบางคนเขาก็เรียกกระชายขาวเนาะ กระชายมีสรรพคุณมากมายค่ะ ช่วยปรับสมดุลในร่างกาย ปรับฮอร์โมนในร่างกาย ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ผู้หญิงทานก็จะช่วยต้านมะเร็ง เต้านม มะเร็งปากมดลูกนะคะ ผู้ชายก็จะต้านมะเร็งต่อมลูกหมาก แล้วก็เสริมสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะคะ ทำให้ฟิตปั๋งได้ด้วยนะคะ สรรพคุณนี่หาอ่านได้ตาม Google ได้เลยนะคะ สรรพคุณของกระชายนี่ เยอะมากเลยค่ะ กระชายนี้เป็นสมุนไพรไทยอย่างดีเลยนะคะ ก็หาทานง่ายด้วยค่ะ แม่หงก็ซื้อมาช่วงนี้ก็ราคากิโลละเจ็ดสิบบาทเนาะ ซื้อมาครึ่งกิโล เราก็จะมาทำน้ำกระชายแช่ตู้เย็นไว้ดื่มนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีโรคระบาดไวรัสโคโรนาระบาดมาก ทางการแพทย์ไทยนะคะ ได้ทดลองนะคะว่ากระชายนี้มีสรรพคุณ ต้านไวรัสนะคะ แม่หงก็เลยจะนำมาทำไว้ดื่มนะคะ เพื่อบำรุงร่างกาย ให้เราปราศจากโรคภัยเนาะสิ่งไหนที่มีประโยชน์เราก็หามาทำดื่มนะคะ เดี๋ยวแม่หงจะขอหั่นให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะเราก็ได้หั่นกระชายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาใส่ในโถปั่นเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะตักน้ำต้มสุกที่เราเตรียมไว้ สักประมาณ สองถ้วยเนาะ เราจะใส่น้ำประมาณสองถ้วยก่อนเพื่อให้ปั่นง่ายเนาะ เดี๋ยวแม่หงจะนำไปปั่นนะคะ ค่ะเราก็ได้ปั่นกระชายจนละเอียดดีแล้วนะคะ โหหอมมากค่ะ หอมกลิ่นสมุนไพรกระชายไทยมากเลย เสร็จแล้วแม่หงก็จะเทน้ำต้มสุกนะคะ ลงไปค่ะ รวมทั้งหมดน้ำต้มสุกก็จะใช้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ เติมน้ำต้มสุก ที่เราเตรียมไว้ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะมากรองนะคะ ใช้กระชอนตาถี่กรองนะคะ เราก็จะกรองเอาน้ำกระชายเข้มข้นนะคะ ค่ะหลังจากที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตักฟองออกทิ้งนะคะ ฟองอันนี้จะมีความขมนะคะ ลองชิมดูค่ะ ขมเฟื่อนๆเนาะเราจะตักทิ้งค่ะ ตักออกให้หมดเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตักฟองออกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ น้ำผึ้งค่ะ เราจะลองใส่ก่อนนะคะหนึ่งช้อน
สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน หกช้อน เจ็ดช้อน
ลองใส่เจ็ดช้อนก่อนเนาะ น้ำมะนาวสดนะคะ หนึ่งช้อน
สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน ห้าช้อน หกช้อน เจ็ดช้อน
แล้วคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่คนให้เข้ากันแล้วเนาะเราจะลองชิมดูรสชาติก่อนค่ะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ชอบหวานนะคะ น้ำผึ้ง เจ็ดช้อนโต๊ะนี้จะไม่ออกหวานเลยนะคะ น้ำมะนาวก็ไม่เปรี้ยวจัดค่ะจะพอดีสำหรับที่แบบว่าไม่ออกไม่ไม่ให้ออกรสชาติเข้มข้นเนาะแต่มะหงจะเติมน้ำ น้ำผึ้งลงไปอีกเนาะ เป็นช้อนที่แปด ช้อนที่เก้าเนาะ ใส่ไปเก้าช้อนเนาะ มะนาวก็ช้อนที่ช้อนที่แปดเนาะ แล้วก็ช้อนที่เก้าเหมือน สิบช้อนพอดีใส่ให้หมดเลยค่ะแต่น้ำผึ้งมันจะมีความเหนียวข้นเนาะ เวลาเราตักในช้อนมันก็มะนาวก็จะเป็นเป็นเยอะกว่าที่จริง อย่างละเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสอีก โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวค่ะ เป็นสมุนไพรไว้ดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มเพื่อต้านไวรัสนะคะ ทุกวันนี้โรคระบาดนะคะแม่หงแนะนำให้ทำแล้วก็ใส่ขวดแช่ตู้เย็นไว้ดื่มรสชาติอาจจะไม่อร่อยนะคะ เท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบกิน บางคนอาจจะไม่ชอบรสชาติเฝื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูรสชาตินะคะ อือหือ เข้มข้นมากค่ะ รสชาตินี้ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เฝื่อนมากนะคะ มีความหวานนิดๆนะคะ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยๆค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบหวานนำนะคะ ให้เติมน้ำผึ้งลงไปอีกนะคะ แต่แม่หงชอบรสนี้เนาะ เราสามารถปรับรสตามความชอบได้เลยนะคะ เราสามารถแช่ไว้ในตู้เย็นไว้ดื่มได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก่อนที่เราจะดื่มเราก็เขย่าขวดแบบนี้ก่อน เพราะว่า จะมีตะกอน ของกระชายอยู่ข้างล่างเนาะ เราจะเขย่าให้เพื่อให้มันเข้มข้นเนาะ แล้วเราก็รินใส่แก้วดื่มนะคะ เราดื่มตื่นเช้ามาดื่มตอนเช้า ตอนท้องว่างนะคะ แล้วก็ดื่มก่อนนอนนะคะ ตอนเช้าเราก็ดื่มครึ่งแก้วนี้นะคะ ก่อนนอนเราก็ดื่มครึ่งแก้ว ก็เป็นวันละแก้วพอดีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิธีทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวของแม่หงก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องเราด้วยค่ะ นี่แม่หงก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมมาตลอดนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย